ที่นี่คือชุมชนลับแลนะครับซึ่งเป็นชุมชนริมทางรถไฟ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับที่มีข้อขัดแย้งในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัย นะครับ โดยพื้นที่ชุมชนแห่งนี้นะครับตอนหลังนะครับที่ดินทั้งหมดนะครับที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับตกเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ ลักษณะที่อยู่อาศัยนะครับก็จะเป็นทางลาดอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ มีการอยู่อาศัยนะครับตลอดสองฝั่งถนนนะครับตลอด ยาวเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางมูลนิธิชุมชนไทยนะครับก็ได้ลงพื้นที่มาดูสภาพ กรณีปัญหานะครับ ซึ่งพื้นที่ชุมชนแห่งนี้นะครับกำลังจะเข้าสู่แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดินและที่อยู่อาศัยตามแนวทางของโฉนดชุมชนนะครับซึ่งเป็นข้อสรุปนะครับจากการชุมนุมของพีมูฟเมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมา โดยวันนี้นะครับก็จะมีการนัดพูดคุยนะครับเพื่อสรุปข้อมูลกันที่กลุ่มออมทรัพย์ชุมชนลับแลนะครับ
เออ
ครับ
90กว่า
ก็อยู่กันมานะครับ90 กว่าปีแล้วนะครับชุมชนลับแล
พื้นที่เกษตรสวนสมัยก่อนเป็นยังไง
อันนี้เป็นผังชุมชนลับแลนะครับ
ปลูกหญ้าแต่กี้
ก็ปลูกเป็นร่องเนี่ยนะเขาไม่ได้ปลูกเหมือนสมัยทุกวัน อันนี้
ดูแลยังไงล่ะเนี่ย
ก็มีแต่พ่อกับแม่ก็ทำให้เราเป็นคนรดเนาะ คนรดทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นรดผักอ่ะ ก็ปลูกถั่วปลูกแตงมะเขืออย่างนี้ข้าวโพด ปลูกทุกอย่าง
ไหนเล่าหน่อยดิ
อยู่มากี่ปีแล้วล่ะ ยายก็พศ94เลยเนาะ
2472ก็ดูน่ะ90 กว่าปี
ตั้งแต่พ่อแต่แม่พศได้อ่อย
2472
นี่แหละมารุ่นลูกอีก
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
พ่อแม่เขาเป็นทำงานอะไรล่ะ รางรถไฟมาก็มาเป็นกรรมกรอยู่นี่ไงกรรมกรรถไฟอ่ะ รุ่นพ่ออ่ะ ก็อยู่มาก็แกก็ เกษียณแกก็ตายก่อนไงอายุแกยังไม่เยอะ ก็ลูกก็แทนลูกชายก็แทนพ่อ เป็นกรรมกรแทนพ่อ คนที่หกเนาะ ลูกคนที่หก 7 คนลูกแม่นะมา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
70 71แล้ว
สายแห่
แล้วไง ฟังนี่
อีสานเอิ้นสายแห่
ไหนตระกูลไหนเนี่ยเล่าดิ ไหนๆก็ตั้งท่าแล้วก็เล่าเลย
อืม
พ่อแกคนไหน
แต่ยัง
ได้เราตระกูลนี้ แต่อีกของตระกูลพ่อใหญ่ยังของแม่แกนี่ก็จะต่างหากอันนี้ของก็คือตระกูลวงทะเลเหมือนกัน ตระกูลวงทะเลเหมือนกัน คนนี้คือพ่อใหญ่เหรียญนี่แกก็ทำรางรถไฟมา จากไอ้นครราชสีมาค่ะ ทำรางรถไฟมาแล้วทีนี้ แรกๆเลยก็มาอยู่แค่8 ครอบครัว ทำรางรถไฟมาแล้วทีนี้ พอทำรางรถไฟเสร็จใช่ไหมเขาก็มีการ แบบว่ารถสินค้าอะไรก็จากทางรถไฟหมดก็เลยทีนี้ก็เลยโทรเรียกญาติมาอยู่ ทีนี้ก็จะมาอยู่กันหลายที่คือจากศรีสะเกษมั่งจากอุทุมพร จากนครราชสีมาจากไอ้ แถวธาตุพนมเนาะด้วยมาจากหลายๆที่ทีนี้มาอยู่ แต่บุกเบิกแรกๆก็คือมาจากโคราช แบบ ผัวเมียเนาะ ที่แรกมาแต่ผัวมาทำพอได้ดีแล้วก็เรียกลูกเรียกครอบครัวยกครอบครัวมาอยู่ เมียอยู่บ้านก็ไปทำสวนแล้วก็ บางคนก็จะมีทั้งปลูกข้าวก็มีเป็นบางส่วนด้วยแต่ก่อนอยู่ที่ริมน้ำกุด ก็จะปลูกข้าวก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไปเยอะแยะ แต่อาชีพหลักก็คือจะเป็นกรรมกรทำ เกี่ยวกับขนส่งสินค้ารถไฟ
กรรมกร
ทำรางรถไฟมาก่อน
ทีนี้ เป็นกรรมกรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ พอรางมันสิ้นสุดที่นี่ ก็เลยตั้งบ้านที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
รอ รอการขยายรางรถไฟที่จะต่อไปในเมืองอะนะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยตั้งพอตั้งเสร็จปุ๊บ พอสรุปว่าสร้างไม่ได้ก็เลยเกิดการขนส่งที่นี่
ใช่
ก็เปลี่ยนจาก รอทำรางมาเป็นกรรมกรแบกหาม
สมัยก่อนพ่อเคยเล่าให้ฟังว่ามีงูมีเสือนู่นนะไม่ใช่ธรรมดา ประเภทว่ามีเสือด้วยก็มาถางกันอยู่เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ของใครใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันใกล้ที่ทำมาหากินด้วยแล้วก็อยู่ข้างล่างมันก็จะติดริมน้ำด้วยมันก็เป็นสิ่งแวดล้อมเป็นภูมิประเทศที่ทำมาหากินได้ผัวก็ทำงานกรรมกรไปเมียก็
อ๋อมีช้างมีเสือมีงู
ทำสวนทำไร่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไปนะคะ ก็ประมาณนั้นพอมาปี2514นี่ การรถไฟก็ ฟ้อง ก็คือเริ่มเรียกเก็บค่าเช่าที่ แต่ทีนี้ทีแรกชาวบ้านไม่เคยเช่าชาวบ้านก็จะไม่เช่า พอไม่เช่ารถไฟก็เลยสั่งฟ้องแกนนำชาวบ้านห้ารายทีแรก ชาวบ้านก็ตกใจเนาะ แล้วก็กลัวเขาไม่ให้ทำงานด้วยเพราะรถไฟบอกว่า ถ้าไม่เช่าที่ตรงนี้จะไม่ให้ทำงานด้วย แล้วก็จะไม่ให้อยู่ในที่ผืนนี้ด้วยเพราะว่าเป็นที่ของการรถไฟ ชาวบ้านตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องสิทธิชุมชนตัวเองหรือว่าไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราก็มาถามอยู่จริงๆเราไม่รู้ว่าที่ของใคร ก็เลยไปจ่ายค่าเช่าที่กับการรถไฟปี14แต่ตอนนั้นถึงว่าจะจ่ายค่าเช่าก็จะมีทั้ง ที่จ่ายแล้วก็ที่ไม่จ่ายเหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือคนที่เขาบอกว่าเขามาอยู่โดยไม่จ่ายเขาก็ไม่ยอมจ่ายเลย แล้วพวกที่ว่าทำงานกับรถไฟจริงๆกลัวเขาบีบกลัวเขาให้ออกก็ต้องไปจ่าย มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแล้ว นะคะ จ่ายค่าเช่าตอนนั้นมันก็ ตารางวาละ2 บาท ต่อปีตอนนั้นนะคะ ชาวบ้านก็พอที่จะมีจ่ายมั่งตอนนั้นเศรษฐกิจก็ถือว่าเฟื่องฟู ก็เลยยอมจ่าย เป็นบางส่วน ประวัติชุมชนลับแลนะคะตอนนั้นก็จะมี ปัญหาเรื่องยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่รุนแรงมาก เป็นหนึ่งในจังหวัดอุบล เรื่องยาเสพติดตอนนั้นนะคะ พอดีมาปี2540นะคะ มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยนะคะอาจารย์จำนงกิจนิรัตน์ก็มาชวนตั้งกลุ่มออมทรัพย์ ตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินแล้วก็ ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะคะ กิจกรรมในกลุ่ม เยอะมาก มีการตั้งศูนย์เด็ก เพราะว่าศูนย์เด็กนี่ทีแรกเราก็ประชุมกันว่า ตอนนั้นการเดินยาของชุมชนลับแลนี่มันจะมากเพราะว่า เขาบางคนก็เพราะว่ามัน คือคนที่อยู่ทางอื่นก็เริ่มมาอยู่ในนี้มากขึ้น ตั้งแต่เริ่ม8ครอบครัวต่อมาก็เป็น240ครอบครัวกลุ่มออมทรัพย์ได้แก้ไขปัญหาคือได้ทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนมีศูนย์เด็กแล้วก็มีตั้งกลุ่มออมทรัพย์ ทำงบสาธารณูปโภคทำงบอุดหนุนซ่อมบ้านนะคะ แล้วก็มี โครงการ เซตเมโน5แล้วก็อะไรมากมาย นิยาสว่าซึ่งเข้ามาในกลุ่มทำให้มีกิจกรรมพัฒนาแล้วก็ สร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะว่าตอนนั้น เมื่อมีปัญหาเรื่องยาเสพติด เด็กที่เรียนจบแล้วไปสมัครงาน ก็ไม่มีใครที่จะรับเข้าสมัครงานเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าบอกว่าขึ้นอยู่มาจากที่ไหนมาจากชุมชนลับแลเขาจะไม่รับเลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติด คือภายนอกเขาไม่เชื่อถือ เขามีความกังวลกับชุมชนนี้ นะคะก็ไม่ได้รับการ ไม่ได้ทำงานท่านก็จะเรียนจบมาก็จะได้ไปทำงานแค่กรรมกรแค่รับจ้าง จะไปทำงาน แบบ เข้าบริษัทหรืออะไรเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะกิจกรรมพัฒนา โดยอาจารย์จำนงช่วยผลักดันนะคะก็รวมจิตรวมใจกันทำ ทีนี้ พอปี 2547 ก็ฟ้าหญิงอุบลรัตน์ก็ลงมามอบป้าย To be Number One ให้เพราะว่าเรื่องยาเสพติดเราลดลงเพราะการทำกิจกรรมพัฒนา
ประมาณนี้
ค่ะประมาณนี้
ที่เราชวนเราทำอะไร
ทางงาน
นี่
ท้ายสุดก็คือน้ำจะท่วมมากน้ำจากที่ไหนก็จะ ไหลลงมาจากอุบลทั้งนั้นนะคะเข้ามาอุบลทั้งนั้น แล้วพวกเราก็จะประสบภัยเรื่องน้ำท่วม พอน้ำท่วมเราก็จะมีปัญหาเรื่อง อาหารนะคะ ซึ่งมันไม่พอให้กับสมาชิกของเราเองเกิดความเดือดร้อนนะคะเราก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าเกิดน้ำท่วมครั้งต่อไปเราจะน่าจะมีคลังอาหารเพื่อว่าจะได้ช่วยเหลือสมาชิกหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนในน้ำท่วมนะคะเราก็เลย มีแนวคิดว่าจะทำคลังอาหารที่ ชุมชนลับแลนะคะเพราะว่าชุมชนลับแลเองก็เป็นพื้นที่ที่สูงมากนะคะเพราะว่าเมื่อปี 21 ของจังหวัดอุบลน้ำท่วมมากที่สุดยังไม่ถึงที่ตรงนี้เลยนะคะ ทางเครือข่ายก็เลยคิดว่าเอาจุดตรงนี้แหละมาตั้งเป็นคลังอาหารเพื่อจะได้ เป็นอาหารไว้สำรองให้กับสมาชิกและบุคคลทั่วไปที่ได้รับความเดือดร้อน เกิด
ว่าเราจะเป็นกองทุนของเรา
งบนะคะก็จะมีจากการบริจาคด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งบริจาคภายนอกและบริจาคภายในในชุมชนของเราเองชุมชนในเครือข่ายของเราเองด้วยนะคะ
เราจะเน้นเฉพาะเป็นพวกอาหารแห้งถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องทำอาหารสุกปรุงสุกเลยเนี่ยเรามีแผนทำด้วยไหมครับ
และงบอีกส่วนหนึ่งนะคะก็มีมาจากชุมชนไทยด้วยนะคะที่สนับสนุนนะคะเป็นอุปกรณ์เป็น ชุดหรือว่าเป็น สมุนไพรก็จากไหนนะคะอะไรนะ
กลุ่มโอบใจ
กลุ่มโอบใจด้วยคือมีหลายๆส่วนภาคีนะคะ
ทางเครือข่ายอชบพเราก็มีแผนว่า จะทำครัวกลางหรือว่าจุดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้ค่ะเวลาน้ำท่วมมา จะเป็นครัวกลางของชุมชนและเครือข่ายนะคะช่วยกันทำเพราะว่าเรามีแผนว่าที่ประสบมาเนี่ยพี่น้องกินข้าวกล่องใช่ไหมคะพอมาถึงเราเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ใช้ไม่ได้ที่มันบูดทีนี้เราก็คิดว่า พวกเราประสบภัยเองนี่ มีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยคิดอยากทำครัวกลางให้กับพี่น้องทุกชุมชนและเครือข่ายพี่น้องที่ประสบภัยเหมือนกันกับพวกเราเราก็จะสื่อสารกันเราจะทำงานหลายพื้นที่หลายอำเภอนะคะมารวมกันอย่าง สว่างวีระวงศ์แล้วก็ ดอนมดแดงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าพื้นที่ดอนมดแดงเนี่ยเขาจะ มีข้าวสารแต่พวกเรานี่ก็จะเป็นกำลังหนุนเสริมกันเพื่อแก้ปัญหาช่วงที่ว่าเราประสบภัยน้ำท่วมเราก็มีคณะกรรมการมีอะไรที่จะจัดระบบให้มันดีขึ้นนะคะทีนี้นี่พอตอนนี้เราก็จะมีเรื่องโควิดใช่ไหมคะ พอมีเรื่องโควิดเราก็จะมีอบใจมาช่วยเราเรื่องสมุนไพรแบบนี้นะจะเอาไปอบกับตัวเองกับพี่น้องจะแจกให้พี่น้องไปอบสมุนไพรเพื่อแก้ปัญหาเรื่องโควิดเบื้องต้นค่ะแล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น ขมิ้นชันจากอบใจหรือว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ประกอบสองส่วนนะคะมันจะมีหอมกระเทียมอะไรประมาณนี้คือพวกเราก็ทดลองใช้แล้วค่ะ ก็ถือว่ามันได้ผลดีอยู่เบื้องต้นนะคะคือการแก้ปัญหาเรื่องโควิดทีนี้พวกเรามีแค่เรื่องน้ำท่วมใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องโควิดด้วยเราก็เลยคิดแผนแบบนี้ค่ะคือมาตั้งคลังอาหารที่ลับแล เพราะว่าลับแลนี่เป็นจุดที่น้ำไม่ท่วมเราก็จะมาช่วยกันทำแล้วก็อีกแผนหนึ่งเราก็จะคิดศูนย์บริจาคข้าวสารอาหารแห้งตอนน้ำท่วม ที่เรายัง คิดไว้ก่อนว่าจะเป็นหลังกรมที่ดินวารินค่ะ เนาะจะมีมาม่าพวกอะไรอย่างโควิดนี่เราก็จะมีแมสมีเจลล้างมือค่ะแล้วก็มีอะไรนี่เขาเรียกเรา เรียกไม่ถูกอะจะมันถ้ามีคนบริจาคมาให้อย่างที่มิน ขมิ้นชันนี่เราก็จะรับนะคะเพราะว่าเราถือว่ามันได้ผลอยู่นะคะเพราะว่าพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ
ใช่เขาตั้งกองทุนขอขวดผมก็งงตอนแรกนะขอขวดคืออะไรวะนึกว่าแบบเขียนตัวหนังสือขอขวดอ่ะ ก็คือเขา คือทุกบ้านมีขวดหมดแล้วชอบทิ้งง่ายไง
อืม
แล้วก็เขาจะเก็บว่าเอ้ยเก็บไว้ขายเขาจะรู้สึกว่าไม่รู้ได้เมื่อไหร่จะได้10 บาท
อืม
แต่ถ้าเดินผ่านมาไปเอาหรือถ้าเขาไม่เอาเขาเก็บไว้เราไปเก็บทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอะไรเงี้ยก็ทำได้หลายแบบ ก็ง่ายแล้วเราก็ขาย กำนันบอกว่าแกขายเดือนหนึ่ง18,000อ่ะ
อืม
เฉพาะขวดเนี่ย แต่แกขอทั้งตำบลนะ
ค่ะ
เขามาให้เนี่ย ค่าอาหารมื้อละ50ในช่วงภัยพิบัติ ถ้าสมาชิกเรามีอยู่500สมมตินะ เราก็บอกเทศบาลขอเรา500ถ้าคุณจ่าย500ก็คือ25,000คุณจะทำ อีก1,000คุณก็จ่ายมาอีก50,000 75,000แล้วเราเป็นฝ่ายทำ เขาจะจ่ายขาดนะเป็นค่าจ้างมาเลยแต่เราต้องให้ข้าวเขาให้ครบ 1,500 ตามที่ว่าแต่ส่วนที่เหลือเรากินกัน หรือ ถ้าเรากินพออยู่แล้วใน 1,500 นั้นเราก็เหลือตังค์เป็นกองทุนเราได้อีก อันนี้มันจะคิดแบบระยะยาวแต่ถ้า
อาหารกล่องเลยรวยขนาดนั้นนะ ยังสงวนดีมาห้างที่เขามี อุปกรณ์อยู่แล้วมีสินค้าวัตถุดิบอยู่แล้วเขาเสนอเลยว่าเนี่ย ขอ 5,000 ขอ 10,000 นะ แล้วก็หมุนเวียนกันไปท่วมอยู่2 เดือนอย่างเงี้ย อาหารก็ไม่รู้กี่หมื่นกล่อง แล้วอยู่ในมือพวกนี้หมดเลย
เริ่มให้เขาเห็น คือมันต้องสร้างเครดิตสะสมอ่ะ ถ้าเรามีทีมจริง ถ้าเราทำเข้าระบบนี้นะ ทีมเราอาจจะให้ค่าแรงด้วยยังได้เลยแถมยังเหลืออีก สมมติมาทำกันเอ้ยวันละ300เลยเอาทีมได้ครัวอันนี้สมมุตินะ แต่ว่าเหลือ เงินเหลือที่จ่ายค่าใช้จ่ายแล้วเข้ากองกลาง
ครับก็สถานการณ์ปัญหาที่ผ่านมาของชุมชนลับแลนี่คืออะไรบ้างครับอาจารย์จำนงครับ
ก็ จุดสำคัญที่สุดของชุมชนนี้ก็คือปัญหาที่ดิน ซึ่งเป็นชุมชนที่ ชาวบ้านกรรมกรรถไฟ เมื่อ เกือบ100 ปีที่แล้วนะครับ มาเป็นผู้ตั้งชุมชนนี้ อยู่นอกเขต การรถไฟ แต่ภายหลังเนี่ยก็ถูกการรถไฟขยายพื้นที่มาทับชุมชน ซึ่งทำให้ จาก การที่กรรมกรเป็นผู้บุกเบิก ตั้งชุมชนกลายเป็นผู้บุกรุก ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านก็ไม่รู้ กฎหมายนะ ไม่รู้ว่าการที่เขาย้ายเสา เขตรถไฟลงมาข้างล่างเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะก็ย้ายไป มาอยู่ในข้างบ้านเขามาอยู่ใน ที่ปลูกผักทำสวนเขา นะซึ่งชาวบ้านไม่รู้แต่ในความหมายของทางกฎหมายมีการขยายเขตมาทับแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งตอนในขนาดนั้นเนี่ยปัญหาที่ดินยังไม่เกิด เป็นรูปธรรมว่ามีการไล่ที่แต่ในทางกฎหมายกลายเป็นที่ดินการรถไฟไปแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อการรถไฟจะขยายพัฒนาการรถไฟมากขึ้นเนี่ย ก็เลยเริ่มจะมาไล่ชุมชน ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ
อืม
ฉันเป็นผู้บุกรุกเนี่ยไม่ใช่ผู้บุกเบิก คราวนี้ การรถไฟเนี่ย ก็ผ่อนปลนโดยการ ให้เช่า จากผู้บุกเบิก กลายเป็นผู้บุกรุกแล้วก็กลายเป็นผู้เช่า อันนี้ค่าเช่าสูงมาก เนี่ยบางคนที่ค้างค่าเช่ารถไฟอยู่ตั้งแต่รุ่นปู่นะมาถึงปัจจุบันเนี่ย ประมาณ 5-6 แสน เนี่ยเพิ่งมีใบ ทวงหนี้มาโดยที่รุ่นลูกไม่รู้เลยว่า ต้องจ่ายค่าเช่าเดือน 5-6 แสนนะครับอันนี้
เราไม่มีพูด
แต่ที่สำคัญที่สุด
แต่ ความหมายผมก็คือว่า
ตอนนี้ในผังเมืองเนี่ย
ถ้าเราจะทำเรื่องนี้เราต้องใจแข็งเรื่องนี้
ซึ่งร่วมมือกันระหว่างการรถไฟกับจังหวัดเนี่ย
แต่ถ้าเราบอกว่าชุมชนต้องมาสมทบ 300นี่ตายเลยนะ
ได้ทำ ผังเมืองตรงนี้ ว่าเป็นพื้นที่ราชการ
บางชุมชนอาจจะขายได้ 1,000เราอยากได้ 1,000
ไม่มีชุมชนอยู่เลย อันนี้คือแสดงว่าแผนในอนาคตของทางราชการเนี่ย
ตายเลยนะเพราะ 300พอ แต่ความหมายผมก็คือว่า ให้เราคิดไว้ก่อน ว่าเวลาเราเปิดใครคนที่ไม่รู้จักและไม่เคยชุมชนของเราเขาจะมาช่วยเรา
ไม่ให้ชุมชนอยู่ที่นี่ นะครับ คราวนี้ ชุมชนเนี่ย ซึ่งเขามีประวัติการเป็นกรรมกรรถไฟมา
ถูกไหม ไม่รู้คนที่ไหน
แล้วก็
วันก่อนเครือข่ายเอาปลามาส่งถึงนี่เขาไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะเขามา
เมื่อ การรถไฟมีกิจการขนส่งสินค้า
ถ้าเราคิดแบบนี้
ก็เอาคนกลุ่มนี้ไปเป็นกรรมกรขนถ่ายสินค้าตอนนั้นยังไม่มีเครื่องจักร
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกองทุนขยะ เราทำเพื่อสร้างความร่วมมือ
เครนอะไรทั้งสิ้นนะ ซึ่งอันนี้ก็แสดงว่าชุมชนเป็นผู้ริเริ่ม
และเงินเท่าไหร่เป็นแค่เครื่องมือนะ
ร่วมพัฒนาการรถไฟมาตั้งแต่เรื่องสร้างรางจนมาถึงเรื่องการขนส่ง
อย่าเอาเงินเป็นตัวตั้ง คือคุณกลัวมันมีตอนนี้เราพูดแล้วบอกว่าเอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยทางผมคิดว่าความจริงที่นี่เนี่ย
คืออย่าเป๊ะมากนะบางเรื่องอ่ะ
มันควรจะเป็นชุมชนพิพิธภัณฑ์ชุมชนรถไฟด้วยซ้ำไป
คืออย่าใส่ละเอียดแบบมาตรฐานปีนี้มาตรฐานจะสูงกว่าที่ไหนทั้งสุดที่เราทำงาน
ไม่ใช่กลายเป็นผู้บุกรุกนะครับ
สมมติหมายถึงว่าละเอียดหนึ่งต้องถ้าเป็นหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งนะห้ามเป็นสอง
คราวนี้ตอนนี้จะมีสองอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่จ่ายค่าเช่า
อย่างเงี้ย มันจะยาก
4-5 แสนที่ว่านะ
คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องแบบ
ก็จะเป็นถูกดำเนินคดี
เขาเรียกอะไร การช่วยกัน
อันนี้ในใบหนังสือของรถไฟชัดเจนนะครับ
พอการช่วยกันมันจะเหมือนกับ ต้องดูตามเหมาะตามควร
ซึ่งอันนี้ชาวบ้านก็กำลังคุยว่า เขาจะแก้ไขอย่างไรแต่
ครับ เพราะยังไงเราแค่ต้องการให้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับสาธารณะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยในปี 53ชุมชนได้
ถึงระดมแค่ไหนก็ไม่พอหรอกว่าอย่างคุณต้องทำเรากองทุนเราใช้พอไหมไม่พอ
ร่วมกลุ่มกัน เป็น เสนอ
แต่เราอยากจะบอกว่าที่นี่ทำแล้ว
ทำเรื่องโฉนดชุมชน นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมูลที่ชุมชนไทยได้
ใช้วิธีแบบนี้ ได้เท่าไหร่ชัดๆแต่ถ้าจะกำหนด
เข้ามา ช่วยแนะนำจัดระบบกลุ่มเหล่านี้
ให้มันเป๊ะๆหน่อยนะ
โดยชุมชนไทยก็ศึกษาว่า
อาจจะแจ้งแค่ว่าสมาชิกของแต่ละชุมชนได้กี่ตัวว่าเข้าร่วม
ชุมชนที่มีความเป็นมาอย่างนี้ เขาควรจะเป็นผู้
ในหลักการแบบนี้
เป็นชุมชนดั้งเดิม
เช่น ผมชุมชนดำผมก็แล้วกันนะชื่อชุมชนดำ
ไม่ใช่ตกอยู่ในฐานะเป็นผู้เช่า หรือผู้บุกรุกนะครับ
สมาชิกผม 400 เนี่ย
ก็เลยสนับสนุนให้มีการตั้งกลุ่มโดยเริ่มจาก
แต่ปีที่มีครอบครัวเอาขยะมาให้ทุกวันเสาร์
ให้มีกลุ่ม
เราก็รายงานประมาณนี้
ออมทรัพย์ คือที่ทำกลุ่มออมทรัพย์เพราะว่า
เราขายได้เท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่าต้องได้100 ครอบครัวถึงต้องได้ 1,000คนเนี่ยมันก็ไม่ได้
เมื่อปี 41 42 เนี่ย ชุมชนนี้เนี่ย
ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
ถูกแบล็คลิสต์ ว่าเป็น
ลองดูว่าเราจะใช้หลักไหนมันเหมาะ
พื้นที่ อบายมุขยาเสพติด
ผมมันก็ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องมีทุกคน
ติดอันดับของภาคอีสาน
ชอบทุกหมู่บ้านมันไม่มีทาง
เพราะฉะนั้น
100% อยู่แล้ว
การที่
ไม่ว่าที่ไหนในประเทศนี้
ชุมชนนี้ตกต่ำเนี่ยก็เพราะว่า
ถูกไหม แต่ว่าเราต้องรายงานได้ว่า
เรื่องประเด็นนี้ด้วย
อันนี้เราก็ให้เขาทำไป
อันนี้ห้ามก็บ่ได้ไปบังคับเขา
เราค่ะวิธีการเก็บ
แม่นบ่
ขยะเนี่ยค่ะเราอาจจะไม่เก็บเฉพาะชุมชนเราหรือว่าคนมีตังก็ได้เราแค่เอาไปถุงไปวางไว้หน้าบ้านให้เขาว่าเราระดมอันนี้เพื่อไปเป็นกองทุนช่วยภัยพิบัติอะไรเงี้ยคือ
มันเสียในชุมชนของเรา
แต่ว่าเห็นด้วยนะในอนาคตถ้าเกิดเราไปถึงขั้นนั้นได้นะเราอาจจะมีถุงดำสกรีนก็ได้นะ
ค่ะ
ว่าจะเติบโตได้นะ เป็นโมเดลของโลกนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปพูดในเวทีโลกเลยถ้าทำได้
นี่คือหมายถึงว่ามีถุงมาอยู่หน้าบ้านเนี่ยต้องใส่อ่ะ กินน้ำเสร็จเอ้ยต้องใส่อย่างน้อยต้องมันจะได้ทันที นี่อันนี้เป็นไอ้สร้างเครื่องมือ ถึงตัวเลย
นั้นในอนาคตสำหรับไปขอคนอื่น คือ วันนี้